รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวมพลคนน่ารัก Cute cute
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
สนับสนุนโดย ภูลิตคิส Refreshing Mouth Spray พ่นปุ๊บ ยิ้มปั๊บ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารักยี่ยะยะยาพี่คิวกำลังฝึกเทควันโดอยู่ครับ ยากมากๆเลยครับ แต่ก็อยากเท่แบบน้องๆในวันนี้ด้วย บอกเลยครับว่าพลาดไม่ได้ เพราะนักเทควันโดตัวน้อยในวันนี้ จะมาโชว์สเต็ปท่วงท่าในกีฬาเทควันโด และมาโชว์ความน่ารักสดใสแบบแข็งแรง ถ้าพร้อมแล้วยะไปพบกับนักเทควันโดตัวน้อยทั้ง 4 คนเลยครับยะยะยะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคือนักเทควันโดตัวเล็ก สวัสดีครับ ผมชื่อน้องพิมพ์ครับ อายุ6 ขวบครับ กรุงเทพคริสเตียนครับ
มากับใครครับ
ป๊าป๊ามามาครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าชลังปาค่ะ ชื่อจริงของหนูชื่อว่าพัทรวิชลังปาค่ะ5 ขวบค่ะ
ชื่อซาลังเนี่ยเหมือนภาษาเกาหลีเลยนะคะ
เกาหลี เพราะว่าพ่ออยากเอาไทยกับเกาหลีมารวมกัน
ซาลังแปลว่าอะไรคะ
ความรัก
ว้าว
แนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีได้ไหมคะ
안녕하세요. 저는 사랑입니다. 여섯살입니다.
พูดใต้ได้ไหมคะ
ได้นิดนึงค่ะทำรื้อทำรื้อ
วันนี้มากับใครคะน้องซาลัง
พ่อกับแม่ค่ะ
ว้าว
สารังเฮโย สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเวลาค่ะ อายุ5 ขวบค่ะ ส่วนสูง107ค่ะ น้ำหนักไม่ได้ชั่งค่ะ
น้องเวลามากับใครคะ
มากับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจตุรพัฒน์ชัชวาลานนท์ชื่อเชอต้าครับ อายุ6 ขวบ อยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟครับ
วันนี้มากับใครครับ
พ่อครับ น้องครับ
น้องชื่ออะไรครับ
เชอแตมครับ
Wow!
ใครชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชาลังทีมเวลาเชอต้า
ใครอยู่สายไหนกันบ้างครับ
เวลาอยู่สายเขียว
หนูอยู่สายเขียวครับ
อยู่สายเขียวฟ้าหนูอยู่สายขาว
มีพี่น้องไหมครับ
มีแค่น้อง
มีน้องชื่ออะไรครับ
มีน้องชื่อน้องเพลง
แล้วน้องพิมพ์ชอบกินอะไรครับ
ชอบกินซูชิหน้านี้ น่าจะชอบกินราเมง
คุณแม่ทำราเมงเก่งไหมคะ
เก่งนิดนึงแต่หนูทำเองหนูทำไข่เจียวกับราเมงก็ได้เอาไข่ไก่มาแล้วก็เอาไปไว้ที่กระทะแค่นี้ก็ได้แล้วอร่อยเจี๊ยบ
อร่อยภาษาเกาหลีพูดว่าไงคะ
มาชิสอโย
แล้วภาษาใต้ล่ะคะ
ร้อยนี่พรือร้อยนี่พรือ
น้องเวลาอยากได้ของเล่นเป็นอะไรคะวันนี้
คิดก่อนว่าจะอยากได้อะไร ลูกโป่งเอาไว้ตีเล่นๆอยากได้อะไรแปลกๆที่ไม่เคยเห็น อยากได้แบบเซอร์ไพรส์อะไรแบบนั้นอะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
คุณหมออะค่ะเพราะว่าเวลาชอบติดสติ๊กเกอร์ค่ะ
เพราะจะได้ติดสติกเกอร์ที่ถุงยาเหรอคะลูก
ใช่ ติดจนเบื่อเลย
น้องพิมพ์ใส่ชุดอะไรมาครับ
เทควันโดครับเขียวฟ้า
ต่างจากสายอื่นยังไงครับ
ก็เหมือน เขียว เหมือนฟ้า อันแรกคือสีขาวแล้วอันที่สองคือสีเหลืองแล้วก็ สายเหลืองเขียวแล้วก็ไปสายเขียวแล้วก็ไปสาย เขียวฟ้าเทควันโด สายขาว
ถ้าอยู่สายดำแสดงว่า
ชนะหรือ ใส่ชุดนักเทควันโดด้วยหน่อยค่ะสายเขียว
นักกีฬาเทควันโดนี่เขามีกี่สายกันคะ
มีถึงสายดำเลยค่ะ
สายแรกก็คือสายสีอะไรคะ
ขาว
แล้วถ้าเก่งขึ้นมา
ใส่สีเหลือง
หลังจากสีเหลืองเป็นสายสีอะไรคะ
สายเขียวนี่แหละค่ะเทควันโดสายเขียวครับ3 ปีครับ
ยากไหมครับ
ยากครับ
ทำไมถึงชอบเรียนเทควันโดครับ
เพราะว่ามันสนุกครับแล้วมีเพื่อนด้วยครับ
เชอต้าเคยไปแข่งเทควันโดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เหรียญทองครับอันนี้เหรียญเงินครับเหรียญนี้ครับที่ผมภูมิใจ ฝึกซ้อมครับฝึกหนักๆครับแล้วก็ต้องมีวินัยด้วยครับถึงจะเป็นนักเทควันโดที่เก่งครับเย้
Wow!
หนูเคยไปแข่งที่ไหนบ้างครับ
แค่ที่เซ็นทรัล
ก่อนแข่งต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ออกกำลังกายต้องกินก่อนไป
ถ้าไม่กินก่อนไปล่ะครับ
จะหิว
จงเอามือจับไว้ที่หูข้างซ้าย พี่เทนนิสพานิพักษ์เป็นนักกีฬาอะไรครับ
หนูเป็นนักกีฬากอล์ฟเทควันโดค่ะ
ถูกต้องครับตบมือประโยชน์ของการเล่นเทควันโดคืออะไรสลังครับ
Wow!
เพราะว่าเวลาในสถานที่อันตรายหนูก็เทควันโดใส่แต่อย่าไปรังแกคนอื่นก็พอ
เก่งมาก
Wow!
ถ้าเทควันโดไว้ป้องกันตัวเอง ป้องกันตัวกับเพื่อน เวลาเพื่อนแกล้งจะได้หลบเก่งครับ
เก่งมากเลยครั
Wow!
บ
เวลาใครจะมาทำร้ายเรา เราบอกว่าไม่ทำเขาก็ยังทำเกินแต่ว่าถ้าเราไม่รู้เตะเทควันโดเราก็จะโดนแกล้งไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรารู้เตะเลย ถ้าเขาเตะเราเราก็ต้องสวนเขากลับครับ
และถ้าเราอยากเล่นเทควันโดให้เก่งเราต้องทำยังไงบ้างครับ
ต้องเรียนที่เทควันโดเพราะมันเอาไว้เตะพื้นมันนิ่มถ้าเราเตะมันเอาไว้นิ่งแล้วก็มีสมาธิซ้อมครับต้องตั้งใจ
ตั้งใจ เก่งมากโอเค
ย่า ย่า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 
ยากกว่านี้มีไหมครับ
อา ย่าหม่อมท่องชีเลกี้อา อา
ถ้าเตรียมพร้อมทำยังไงคะ
หนึ่งนาลานิซอกิหนึ่งอาเลมากิอาเลมากิสองมงทงมากิมงทงมากิอันนี้ทำแค่สองท่าเองอ่ะ
ท่าไหนที่ยากที่สุดคะ
ท่านี้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ แล้วมันก็ต่อยได้ที่มันกระโดดอะมันจะกระโดดนานเกินนะคะ
แล้วถ้ามีคนเข้ามาทำร้ายน้องเวลาตอนนี้
กระโดดลงท่านส่งเตะ เตะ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 แล้วก็วิ่งเตะไม่ได้เลยเว้นหัวเลยอะวิ่งไม่เก ฟันคิก ลาคิกแล้วกัน ท่าถีบบัง
ท่าไหนที่ยากที่สุดคะ
ท่าอื่น ย่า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  เตรียมย่าย่า ถ้าเพื่อนๆเราฝึกต้องทำท่านี้ครับ ท่านี้คือท่า side kick ครับ
ยากกว่า side kick มีไหมครับ
round kick ครับเตี้ยเตี้ย
โอ้โห นักเทควันโดตัวน้อยทั้ง4คนของเราเท่มากๆเลยครับน่ารักขนาดนี้ก็ต้องให้ของเล่นกันแล้วใช่ไหมครับก่อนอื่นเราไปจับลูกบอลสีกันก่อนเลยครับเริ่มจากน้องเวลาครับจับเลยครับ น้องเวลาได้สีอะไรครับ
สีชมพู
สีชมพูถือไว้เลยครับต่อไปน้องซารังจับเลยครับ น้องซารังได้สีม่วงครับต่อไปใครจะเป็นคนจับดีครับ น้องพีมจับครับ น้องพีมได้สี
เหลือง
เหลืองครับ และน้องเชอต้าได้สีฟ้าครับเด็กๆชูลูกบอลขึ้นมาหน่อยครับโอเคครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปเปิดกล่องของเล่นกันทีละกล่องนะครับส่วนช่วงนี้ไปพักสักครู่นะจ๊ะคิวๆไปเลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าสลังค่ะวันนี้หนูจะมาสอนท่าเทควันโดแบบง่ายๆเลยง่ายมากเลยค่ะ หนึ่งฟันคิกบงกันละบงกันจะจะจะ ผิดค่ะน้องสลังล้อเล่นค่ะ ฟันคิกยะ ท่าที่สองแล้วคิก เทควัน โด
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
กลับมาสนุกกันต่อกับรายการ QQ Family Club รวมพลคนน่ารัก และตอนนี้ก็คือเวลาที่เราจะมาเปิดกล่องของเล่นกันทีละกล่องครับ เริ่มจากกล่องของเล่นกล่องที่หนึ่งของใครครับเนี่ย ของน้องเวลานั่นเองครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆช่วยพี่คิ้วนับหน่อยได้ไหมครับนับ 1 2 3เปิดเลยครับ
ว้าวเพลโด เพลโด เพลโด เพลโดนี่นะดูดิ ว้าวมีเครื่องปั่นเพลโด
ว้าว
ใช่แล้วล่ะครับเพราะนี่ก็คือ Play-Doh รุ่น Rainbow Swirl Ice Cream Play Set เซตทำไอติมสายรุ้งของน้องเวลานั่นเองครับ
ว้าว
ชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
แป้งโดมีสีอะไรบ้างคะ
เขียวเข้ม ส้มแดงน้ำตาลม่วง สีชมพู
แล้วเครื่องอันนั้นคือเครื่องอะไรคะ
อันนี้เครื่องทำไอติมเดี๋ยวกำลังทำอยู่นะคะเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะคะ
หนูกำลังทำไอติมรสอะไรครับ
ไอติมรสวานิลาค่ะ
ไอติมอันนี้จะให้ใครกินครับ
ไม่ให้หรอกเพราะมันเป็นเพลโดมันกินไม่ได้ โอ้โห เจ๋งไปเลย โอ้โห เป็นรสกุ้งเลย กุ้งคั่วพริกเกลือเหรอ เดี๋ยวก็จะได้แล้ว ได้แล้วกดเลย โอ้โหยาวปึ๊ดปือเลย <laughs> มันสนุกเลยค่ะ ขอไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย มันสนุกจริงๆเลย บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อ
ต่อไปเราไปเปิดกล่องของเล่นกล่องที่2กันครับเด็กๆ โอเคครับน้องๆต่อไปเราจะไปเปิดกล่องของเล่นกล่องที่2ของน้องซาลังครับอยากเปิดหรือยังครับ ถ้าอยากเปิดแล้วเพื่อนๆช่วยกันนับหน่อยครับนับ1 2 3เปิดเลยครับ
ตุ๊กตาบาร์บี้
ว้าว น้องซารังครับน้องซารังได้ของเล่นเป็นอะไรครับ
ตุ๊กตาบาร์บี้
ใช่แล้วครับเพราะนี่คือ Doll Barbie Animal Rescue and Recover Playset ของน้องซารังนั่นเองครับ
หนูได้ตุ๊กตาบาร์บี้สวยมากเลยมีตุ๊กตาบาร์บี้กับแมวกับอันนี้ และอันนี้และอันนี้อ่างน้ำแล้วก็ลิงอันนี้คือที่ฉีดตูด และอันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มอันนี้ก็จะเป็นนมอันก็จะเป็นที่ตรวจหัวใจวันนี้ต้องฉีดยาที่คอก็ต้องเอาอันนี้ ฉีดไปเลยชื่อ แล้วก็ให้น้องกินนมก่อนเพราะน้องร้องไห้ สุดท้ายก็ให้น้องมาตรวจหัวใจ แบบสักแป๊บหนึ่งและพาน้องไปไว้อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วก็พามาเช็ดตัว เราจะเอาเครื่องมือคุณหมอไปเอาไปใส่กระเป๋าค่ะนี่เสร็จแล้วชอบค่ะทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็เก็บของเล่นแล้วก็ไปล้างมือขอตัวไปเล่นกันนะคะบ๊ายบาย
ต่อไปเราไปเปิดกล่องของเล่นกล่องที่3กันครับเด็กๆ ต่อไปเราจะไปเปิดกล่องของเล่นกล่องที่3ของน้องพีมครับพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วนับ 1 2 3เปิดเลยครับ โอ้โห
เลโก้ไม่ครับ
ชอบไหมครับโอเคหยิบขึ้นมาเลยครับใช่แล้วครับเพราะนี่คือ Minecraft Creator Series Pack Expansion ของน้องพีมนั่นเองครับ
เดี๋ยวผมจะต่อตัวไม้ครับ ก่อนนะเพื่อนๆ เปลี่ยนชุดได้ครับ เป็นชุดดำน้ำครับ ตอนนี้กำลังใส่ชุดเสื้อชูชีพอยู่ครับ
หนูกำลังใส่อะไรอยู่ครับ
แว่นดำน้ำครับ
อันนั้นใส่อะไรครับ
ใส่รองเท้าครับ แล้วทำไงอ่ะป๊าป๊า
ไหนดูซิ นี่ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่รองเท้าแล้วลูกไปแล้วนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับไม้ครับของผมชื่อว่าเจเจครับ นี่ครับ
ไม้ครับตัวนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ครับ
เขากำลังว่ายน้ำอยู่ครับ เล่นของเล่นเสร็จแล้วต้องล้างมือด้วยครับ เราต้องช่วยคุณแม่เก็บของเล่นด้วยครับ บ๊ายบาย
เอ๊ะใครยังไม่ได้เปิดกล่องของเล่นนะ โอเคงั้นเราไปเปิดกล่องของเล่นกล่องสุดท้ายกันเลยครับ และกล่องของเล่นกล่องสุดท้ายพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วช่วยกันนับ1 2 3 เปิดเลยครับ ว้าว ว้าว และนี่ก็คือ Astro Venture ของเล่นสถานีอวกาศ Space Capsule and Station Combo Pack ของน้องเชอร์ต้านั่นเองครับ
ได้ของเล่นเป็นสถานีอวกาศแล้วก็นักบินอวกาศครับมีสีส้มกับสีขาวครับ
เชอร์ต้ากำลังทำอะไรครับ
กำลังประกอบสถานีอวกาศครับเดี๋ยวดูจะเอานักบินเข้าไปนั่งครับ นี่ครับ หมุนได้แบบนี้ครับเพื่อนๆอันนี้คือชั้นสองครับเปิดออกมาจะเจอห้องนักบินครับ ผมจะให้นักบินคนที่สองอยู่ห้องนี้ครับนี่ครับชั้นที่สอง ผมพร้อมที่จะไปดาวอังคารแล้วครับเพื่อนๆมันมีเสียงด้วยครับเพื่อนๆเชอต้าจะไปดาวอังคารแล้วนะครับเพื่อนๆเชอต้าชอบมากเลยครับบ๊ายบาย
ทุกคนเพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับของเล่นกันใหญ่เลยล่ะครับของเล่นเนี่ยมีประโยชน์ต่อเด็กๆมากเลยครับเพราะจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการตามช่วงวัยฝึกกล้ามเนื้อมัดต่างๆที่สำคัญและยังได้ฝึกคิดจากการเรียนรู้วิธีการเล่นของเล่นด้วยล่ะครับ แล้วจะสุดยอดมากๆเลยนะครับน้องๆถ้าน้องๆได้รู้จักแบ่งปันของเล่นให้กับเพื่อนๆได้เล่นด้วยที่สำคัญนะครับข้อ1เล่นของเล่นต้องเล่นให้เป็นเวลาครับต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนเล่นนะครับแล้วต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งนะครับข้อที่2เล่นของเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่และล้างมือทุกครั้งด้วยนะครับตอนนี้ให้เพื่อนๆทางบ้านเตรียมนมมาเพื่อดื่มไปพร้อมกับพวกเราในช่วงหน้ากับปาร์ตี้สุดพิเศษแล้วเจอกันครับเด็กๆเย้
อันนี้ให้เพื่อนค่ะ อยากให้เล่นกันนะคะ ตุ๊กตาน้องหมาค่ะ วันนี้น้องพีมเอาของเล่นมาแบ่งเพื่อนๆด้วยครับ ให้ครับ วันนี้หนูเอาของมาแบ่งปันเพื่อนด้วยค่ะ เพราะว่ามันน่ารัก เพราะว่าที่บ้านหนูมีตุ๊กตาเยอะแล้ว หนูก็เลยต้องเอามาแบ่งปันเพื่อนบ้าง ให้ค่ะ
วันนี้เชอต้าเอารถมาแบ่งปันให้เพื่อนๆครับ อยากให้เพื่อนๆได้เล่นครับ ให้ครับ
รวมพลคนน่ารัก
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
รวมพลคนน่ารัก
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
น้องๆครับ น้องๆพร้อมที่จะปาร์ตี้กันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
และปาร์ตี้ในวันนี้ก็คือ ปาร์ตี้เพิ่มพลังสำหรับนักเทควันโดตัวน้อย ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลยครับเด็กๆ ปาร์ตี้ วันนี้มีซูชิด้วยนะครับ ใครเคยกินซูชิบ้างครับ เก่งมากเลยครับ น้องพีมกำลังกินซูชิใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
เชอต้ากำลังกินอะไรอยู่ครับ
หมูทอดครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
น้องพีมครับ น้องพีมชอบจานไหนมากที่สุดครับ
ชอบจานนี้มากที่สุด ซูชิ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
น้องเวลาชอบอันไหนมากที่สุดครับ
ไส้กรอก
แล้วน้องเชอต้าล่ะครับ
ซูชิครับ
สลังครับ หนูจะกินไอติมรสอะไรครับ
รสช็อกโกแลต โอ้โห สวยมาก อร่อย
ใครอยากกินคัพเค้กบ้างครับน้องๆ มีคัพเค้กหน้าพี่คิ้วด้วยนะครับ น้องๆครับ มีสลัดซีฟู้ดด้วยล่ะครับ ในสลัดมีปูอัดมีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะครับ
หนูชอบกินปลาหมึก
อร่อยไหมครับสลัง
อร่อย มีความเด้งดึงแล้วก็หวานเจลลี่
ว้าว
น้องเวลากำลังทำอะไรอยู่ครับ
กินตาพี่คิวๆค่ะ
น้องๆครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปดื่มนมพร้อมกันแล้วล่ะครับ น้องๆทางนี้พร้อมแล้ว ส่วนน้องๆทางบ้าน เรามาดื่มนมพร้อมกันเลยครับ นับ1 2 3มาดื่มนมกันนะครับน้องๆ เพราะว่าดื่มนมแล้วร่างกายของเราก็จะแข็งแรงเสริมสร้างแคลเซียมครับ โอ้โห โดยเฉพาะนักกีฬาเทควันโดก็ต้องดื่มนมเยอะๆนะครับ วันนี้สนุกสนานมากเลยครับ เห็นน้องๆมีความสุขพี่คิวก็ดีใจครับ ต้องขอขอบคุณภูลิตคิส Refreshing Mouth Spray พ่นปุ๊บยิ้มปั๊บ ร้านอาหารญี่ปุ่นนิฮอนซูชิ ลูกโป่งสุด cute จากร้านเจี๊ยบโบโซบอลลูน และไผ่ทองไอศครีม เสาร์หน้าเราจะมีของเล่นอะไรมาให้น้อง ๆ ได้เล่นกันบ้าง ต้องติดตามกันให้ได้นะครับ วันเสาร์9โมง45 ทั้งอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สำหรับวันนี้มีความสุข cute ๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ลูกสนุกมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่เขาเป็นตัวของตัวเองได้น่ารักมากๆค่ะ
ภูมิใจครับ
สนุกมากเลยค่ะ วันนี้หนูตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้จะมีปาร์ตี้
ตั้งแต่ก่อนมาคือบอกน้องตลอดว่าจะมารายการนี้น้องก็แบบอยากมามาก
ที่ของรายการแบบเหมือนสอนให้แบบได้พ่อแม่ได้คุยกับเด็กๆก่อนอะไรเงี้ยครับว่าจะแบ่งปันอะไรให้เพื่อนๆอะไรเงี้ย
สนุกครับ
ภูมิใจค่ะที่น้องเวลามีความกล้าแสดงออก
ภูมิใจที่วันนี้ได้มากับลูกนะครับ แล้วก็คุณแม่ครับ แล้วก็สนุกครับ
รู้สึกดีครับที่มาพาลูกแล้วก็มารายการ QQ Family ครับ ก็ให้ลูกได้แสดงความสามารถต่างๆครับ
สนุกครับ
เย้
บาย
เย้
บ๊ายบาย
เสื้อลิขสิทธิ์แท้จากรายการ QQ Family Club พร้อมให้ช็อปแล้ววันนี้ มีหลายสีหลายไซส์ให้เลือก ถูกใจตัวการ์ตูนลายไหน เลือกได้เลย สแกน QR code แล้วจับจองกันได้เลยครับ
Cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute รวมพลคนน่ารัก ที่แห่งนี้ จะเป็นพื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไง จะไปคิว
อมรินทร์ทีวี